อย่าเฮ็ดชนนะ อันนี้เอาเฮ็ดเออ อ่าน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 ่า อันนี้ เออมีอย่างนี้
อย่าเบื่อเลย
จักมันยังคิดว่ากินก้อนบาทนี่ทาเพิ่นก้อนกลัว
แห้ง
โอ้ยมันแข็งที่ไหน
เหมือนอันหนึ่งก็อันหนึ่ง เอ้าลูกอมมา โอเคเด้อ
อม อมยิ้ม อมยิ้ม ไทยนะเช็ดยังบาทนี่เขาอย่าไปขึ้นกกไม้นะเฮ้ย โอ้ย คนนะขึ้นเห็นยังนะขึ้นเห็นยังอะนะ ฮะ
เจ้าก็ต้องหู้ดอกนะ
โอ้ยระวังตกเด้อเนาะ เออ
เจ้าก็ต้อง
อยู่อยู่ชื่อว่าได้เป็นนะเนาะ อย่าอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเออระวังงัวชนเด้อ เออเอาเฮ็ด
มวยชนก้นมาเลยบัดนี้
งัวไผงัวไผก็เฮ็ดแท้ยาโอ้ย อย่าเฮ็ดชนนะ อันนี้เอาเฮ็ดเออ อ่าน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 ่า อันนี้ เออเออ อย่า เออ ดีดเขาอันข้างกระต่ายกลัวฮอตชบแตกกันเรียกเด้อฮะ เออ งัวไผใส่ผ้า
หัวป้า
งัวป้าเออ ยาอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งยาแขนอันหนึ่งอันหนึ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้อันนี้นี่ นี่นี่มีแต่มันโดดมาชนแล้วนี่เอ้า นี่นี่โอ้ยเนาะ เอองัวเป็นงัวเนาะ อย่านะสายผ้าโอ้ย มันโดดชนนะโอ้ย ซักยาสามเข็มไม่ได้เศร้าเด้อ
เจ็บ
บริยานบ่บริยานชนอีก โอ้ อืมยายาตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่เบิ่งว่ามันแนมนะเบิ่งในหัน โอ้ย
แม่ลูกมัน
เออบ่แม่นลูกมันอยู่มันห่วงมันสิโดดชนเจ้าหัน เออเบิดแล้วว่าหัวอาหารแมวน่ะ ฮะ นี่นี่นี่ โอ้ยขี้งอดิ ขี้งอขี้งอคนสิเจ็บย้อนงัวชนเด้บัดนี้เนาะ
จับต่อมันก็ยากเลย ใส่ลูกมันก็ยากเลย
เออ
ไอ้ฮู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 ้
เฮ้ย
ฮู้ฮู้ ฮู้ เปียง เปียง
ขี้งอเด้ ขี้งอคนที่เจ็บย้อนงัวเด้
มันแล่นใส่บาทเดียวบดพกกับทันแน่เนาะ
เอ้ย
ต้นเก่าต้นไม้พวกแห้ง
เรียบร้อย
ยังจะซื้อ
เป็นงัว เป็นงัวพันธุ์น่ะเรียบร้อย
เนี่ยยังแต่ชื่อสายผ้าสายผ้าชื่อข่อยว่าเนาะ
สายฟ้าสายฟ้า
เอาสบายดีเด้อเนาะเบาผัดไส้ ยายพันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
โดยเรียบร้อย
เอ
วิ่ง่ป้าปะ
อ ปิ้งปลาหาเอาอีกแล้ว
ไหนวิ่งป่า
นี่เพิ่นได้ปลาได้กินนี่
ปลามาใช่นะตัว
ปลาน้ำบ่อน้ำมันนี่เพิ่นได้นี่น่ะ
เออ
ปลาสี่ตัวน้อยๆเองดอกกินผู้หนึงบ่อิ่ม <laughs> บอกเพิ่นขังไว้ บัดอยากก็ปิ้งเอา
เรือก็
ขี้ ขี้ชบกับว่าผัดไทยชื่อแนวให้ท่ากับบ่ท่าแกมันก็แตกอีก
บ่แตกน้ำบ่เลีย
เออจักจักว่าบ่แตกกันเฮาบ่เลียน่ะอย่าเลียเด้ออย่าบัดนี้
แข่งคือแตกเลย
เบิ่งดูฮะ <laughs> ให้กูหนวดมันแข้งเนี่ยจ้ะเลียบ่แข้งนี่ ฮะ
พานา
อืม
มันน่าขึ้นโคก
เออพญานาคขึ้นโคก อาบอยู่บ่น้ำ
บ่เมื่อคืน
คืนนี้มา หมอลีมานอนน้ำมาเพราะน้ำ
บ่
ลุบเนี่ยนี่
หนาว
โอ้ย
หกโมงเขาไปอาบเขาก็บ่ไปอาบแล้วหนาวเลย
อืม ห้องน้ำก็มีคือบ่โจกน้ำเขาอาบอยู่ไหนใช่
หกโมงกูให้ไปอาบบุญทวี
โอ้หกโมงเจ็ดโมงมันสิเป็นหยัง
มันหนาวลม
มันหนาวลมวานนี่บ่ได้ลมตัว
ล
โอ
ม้
ย
นี่คืนนี่นั่นเขาจะหมอกตะหอก
เอ้
เขาจะสั่นแดก
สั่นเด็กๆ
ๆความหนาว
สั่นสั่นหนาวหรือสั่นขี้ข้านอาบน้ำ
หนาว
สั่นหนาว <laughs> เป็นหนวดเป็นข้าววัดพี่น้องเลย เออน่ะสายฟ้าแมงกะโต้นี่
ไม่ใช่จ้ะ มาพี่เด้อมาพี่เด้อเออ
เออมีแต่มันจะบินแล้ว
มาพี่
เฮ็ดเห็นได้บัดนี้กินบ่ ข้าวกับป้าไว้ลายลีข้าวกันเนาะเกี่ยวกับบ่เบิด สายฟ้านี่
มันอยากสิตาแสบเลย
เออจักอยู่ว่ามันแฉบก็จะไปอ้วยใส่ตาแหละ ยันเป็นว่าวตาตาเดียวอยู่บัดนี่มันเข่งเหี่ยวใช่ฮะ
มันนั่งแข้งเลยมันขาตู้อีกเลย
เออมันเข่งกับตู้เย็นแหละ มันเหี่ยวใส่ตาเรียบร้อยเลย อ่าเป็นว่าวตาเดียวเลย อืม อยากเป็นผู้ว่าตาเดียวว่าใช่อืมนะเฮ็ดคักแล้วเนาะอย่าเล่นบ้าก็เล่นแม่งนี่เนาะบัดนี้เอ้ยนั่นไงบ่าวข้างเลยบัดนี้เนาะ
เปิดพัดลม
จักจักมือใดแล้วสิมือสิขึ้นเอาบ่าวบัดนี้เนาะ
มืออื่น
มืออื่น มืออื่นนี่เป็นมือบ่ เหมือนเบิดลมแล้วไปจักยังใหญ่กลิ่นเนาะ
เดือนหนึ่งพอแล้วจึงจะขึ้นเอา
อืม คือแต่พวกทุบิดเนาะคือแต่มือเพิ่นซื้อมาให้เนาะ
ไม่ยังอะไรนะ
ฮะ
รู้บ่
โบ
กินบ่
กิน
ยาเบื่อไอ้
มันหยังเด้ จักมันยังสิเว้ากินก้อนบาดนี่ทาเพิ่นก้อนกลัว
แข้ง
โอ้ยมันแข็งที่ใด
เหมือนอันหนึ่งก็อันหนึ่ง เอ้าลูกอมมาเลย โอเคเด้อ
อม อมบ่ยิ้ม
ผมนี่
อมยิ้มแล้วอย่าไปเรียกชบเด้อเฮ้ย
ผมนี่
เออ
มีอยู่ในกระเป๋าไงนะมีลูกสาว
เดินมาจากประเทศไทยเพื่อนนี่
เอาให้สามอัน
โอเคเด้อ
ตามมีให้น้องน้ำหวานเพิ่นมันเนี่ยเพิ่นกินหลายบ่ได้ เสียให้กินเท่าละอัน
ปีดปีดอย่างเดียวแหล้วใช้ผ้าก็สิปีดเหือนจักแหล้ว เออ
แต่แม่นแนวกินหรือบ่ได้กิน
เออ ยังบู้ใช่ไหมว่ามันยังหับปากอย่างเดียวแล้วมากิน โอ้ย
เราไปว่าเห็นเยอะขนมอมขนมอมมาอยู่แต่ว่า
อืม
คนหาร้อยอ่ะแม่นบ่เนาะ ร้อยได้เลย
ได้เอาเหรียญมัน
เออประมาณนั้นแหละก้อนห้าร้อยก้อนละพันอย่างแพงอะ ลูกอม
กินมึงดูแซ่บบ่ลองดู
คือกันกับลูกอมบ้านเฮาอยู่บ่ติ
อืม
แม่อันนี้มันลิ้นได้ใช่ปะ
ลองดูเบิ่ง
โอ้นี่ก็บ่เฒ่าก็บ่มาเนาะบัดนี้เนาะแต่เก่านั่งอูเห็นประตูไว้แต่เก่า ประตูก็บ่มาบัดนี้
มา
มาอยู่บ่
มาอยู่
เออแล้วมาบ่เช้านี้
บอก
เออ ไปชวนเราไปหาผู้สาวเก่าแล้วนี่ มาแต่เก่ามานั่งพังพื้นประตูแล้วพี่น้องเนาะ มาบัดนี้โอ้ยพื้นเราก็บ่มีบัดนี้เราบ่อยู่แหละ
เราไปใส่
เราเมื่อบ้าน
บ้าเมื่อหาเรา
เมื่อหาเล่าอีกบ่เมื่อแล้วเฮ้ย
มันดิ่งบุญเลย
ดินบุญเลยบุญหยัง
มื่ออื่น
บุญหยังแหละ
โบ
นี่บ่ฮู้หมู่แบบชวนหมู่เมื่อลิ้นบุญเอาซีนจักร้อย
ฮะ
เอาอยู่บ่ซีนงัวน่ะ
บอ
โอ้ยบ่มีซีนงัวบ่ไปแล้วจะเอาอยู่บ่ข้าวปุ้น
บอ
โอ้โหย ไปก็อดข้าวแล้วคันนอกนั่นน่ะหิวข้าวแล้ว เนี่ยอยู่นึง
ไปหลินซื่อ
ไปลิ้นซื่อ ไปลิ้นซื่อบ่ไปแล้วไปลิ้นซื่อ เออมันมีผู้สาวอยู่บ่ซะ
นี่
หลายบ่
โบ
อ่า
แม่
<laughs> เออ
ไปจะบอกตานั้น
ไปกับบ่ต้า โอ้ไปกับบ่ต้าก็บ่มีผู้สาวก็บ่ไปแล้วเฮ้ย หาผู้สาวไว้ให้เด้อซะเด้อ
บ่มีเด้อ
อ่าแล้วจ้อยอย่าบ่ได้ไปแล้ว <laughs> โอ้ยว่าเซลน้องเพิ่นสิดอกพี่น้องเนาะ อ่า มันมือบุญถือว่ามุ้ยไผอยู่เฮือนนะเนาะมือบุญนี่เนาะ
เลยก็สั่งกันสิไป
เออ พอสร้างก็สิไปอีก โอ้บอกเมียเรามาเด้พอสร้างอย่าให้เราไปผู้เดียวเลย
ไปรับห้องเลยนะ
เออเราไปผู้เดียวโหเรามีติดผู้สาวแล้วโลดเจ้า
แล้วเขาก็บอกเมียเรา
แจ็คอยู่บ่เฮือนเมียเราอยู่ไสบัด ฮะ
บ่ฮู้กับเมียเราก็มาหาแล้วเขาก็บอก
ถ้าบัดเมียเรามาหาผู้ เออ เดี๋ยวนี้พอสร้างผู้สาวบ่ได้มาหาบ่เดี๋ยวนี้
บ่ยาแล้ว
เออย่าแหละตะกี้ผู้สาวมาหาหลายเนาะพอสร้างเนาะ เออ บัดอันบ่ยาวเราบ่ได้มากับผู้สาวเลยบ่บ่ยาวนะ
นั่งเดียว
มาเทื่อเดียวแล้วเลยเจ้าบอกเมียเราเลย
มา นั่ง
ยังไม่ได้บอกเออบัดเมียเราขึ้นมาเจ้าเจ้าบอกเราเด้อ จักอยู่บ่เมียบ่ยาวเป็นไผ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ อ้าว ไหนจักสิจักคนบอก ฮะ
เจ้า บ่นิ้วเด้เราฮู้
ให้ให้บ่นิ้วบอกแทน บ่ เออ <laughs> เดี๋ยวมากับเรานั่นน่ะแม่นเรามากับผู้สาวเนาะเหมือนเนาะ
บ่ฮู้เฮาก็
ฮะ
อืม
เออ เดี๋ยวแล้วบ่จักคนเมียบ่ยาวบัดนี้เมียบ่ต้านี่จักแล้วเนาะเมียบ่ต้าเนาะ
มาตลอด
เอ่อ ยังเมียไผเด้ยังบ่เคยเห็น
บ่ ลืมบ่
ลืมเลย
เมียบ่นิ้ว
ยังแต่เมียบ่นิ้ว
แล้วเมียบ่ใส่
ยังเมียผัดไส้เพราะ
เออ
เอ่อ
เมียบ่ลี
เมียได้เห็นเมียแล้ว
เจ้าก็บอกให้เราเอามาให้เบิ่งเลย บอกแล้วแหละเอามาให้เฮาเบิ่งให้เด้อว่าสิ เออบ่เคยเห็น
ให้บ่ใส่
บอกเราแล้วผมเราอยู่นี่ เอามาให้เอาเมียมาให้เบิ่งแหน่ว่าสิบ่เคยเห็น ทีนี้เพิ่นเอาเมียเพิ่นมาแล้วอย่าไปบอกเพิ่นได้ว่าเพิ่นน่ะเคยมากับผู้แสบผู้สาวกะ อย่าไปเว้าได้ เว้าเรียบร้อยโลด ถือว่าทั้งนั้นพอสร้างกับพักผ่อนนะพี่น้องเนาะบัดนี้ พักผ่อนพักเบรก
แล้วนอนโทรหาเมียเรา
แล้วนอนโทรหาเมียแล้วเฮ็ดจังไดคือฮู้
โอ้
อยู่คนละบ่อนได้คือฮู้
โห
ฮู้ คิดเอานี่
เพื่อ
โอ้แล้วแล้วฉัน <laughs> เพียงแต่คิดก็ฮู้แล้วเนาะว่าพอสร้างโทรหาเมียเนาะ เอ่อตอนคืนเราก็โทรหาอยู่บ่
โทรอยู่
อืมโทรหาเขามือติเจ้าได้โทรหาผู้สาวอยู่บ่
บ่ได้
บ่ได้โทร
นอนหลินแต่โทรศัพท์ออกมา
เออโทรหาแต่บ่ต้าเนาะ บ่ต้าโทรหาตลอดบ่ต้านี่ เช้าเที่ยงแลงพี่น้องเอ้ยโทรหาอยู่จั่งซั้น อ่าไปป่าเมื่อนั้นก็เห็นแต่น้องสายฟ้าโทร โอ้ยว่าคิดว่า เพิ่นลูกเมียเพิ่นโทรตามใช่แม่นสายฟ้าโทรตาม เจ้าสิขึ้นมาหาเฮาอยู่บ่มื้อนี้ โอ้
โอ้
ย
เจ้าไปน้ำเรา
โอ้ย
มีเจ้ามีเจ้าก็มีบัตตา
อืม
แล้วบัตตาขับรถไทย
อ่า เจ้าเห็นถึงบ่ได
หาโทรหาเราเราเปิดกล้องให้เบิ่ง
เออ ฮู้ฮู้เบิดนะเนาะ มื้อนั้นน่ะบ่ต้าไปจักคนมื้อน่ะ เอาคันเจ้าจักเอาไปจักคน
ไปกับเมียเรานำแล้วก็ไปกับเจ้า
โว้ ยบ่ไปแล้วบาดนี้
แล้วก็มีใบคำนำ
โอ้โห
เรื่องนี้งาม
บ่ไปแล้วบัดมันบ่แม่นแล้วบาดนี้
ไปกับเจ้าสองคน
โอ้โห แล้วแล้วบาดนี้
ไปจะไป หมดจิต
บ่มีดอก
ไป ต่อตาคนเดียว
ลายแล้วบาดนี้
กู
มาเตะบ่ตาเปิดกล้องให้เบิ่งคำบ่จัก เอ้ยขี้ตัวแล้วบาดนี้
แต่เราขับรถไทย
เออ เป็น
ตามไปเรา
เป็นอะไรรสชาติขนม
แซ่บ
แซ่บ เออ อมขนมอมชื่อได้คะแนนอย่าไปเลียชบเด้อ ไปเลียชบรั่วรั่วนี่แตกแล้ว แนวท่าชบก็เก็บไว้อันบ่าวผัดใส่ชื่อมาให้เด้อ
เป็นสีแดง
บัดชบแตกไปจากหาท่าบ่ได้มีเด้อ
นี่
เพื่อจะไปซื้ออีกเอ้ยบ่แม่นง่าย
กล่อง
อืม ไปจะสิได้เมื่อป้าเด้อ
จะพาเมื่อ
เอาคือว่าจะพาเมื่อ
คือความ
อยู่ค่ำโอ้บ่ได้แล้วเฮ้ยอยู่ค่ำ อืม
จะอยู่ครับแม่
เป็นได้คือให้อยู่ค่ำ มันเหงา บ่
อืม
มันเหงาโศกเศร้าหัวใจ
ก็ไหนก็เห็ดเวียก
เออ
อ่า
เมื่อแล้วเมื่อหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล่ะเฮ้ยเมื่อหาเบิ่งตุ่มเบิ่งเตาพุ่นแหละเฮ็ดธุรกิจดำเลยเดี๋ยวนี้ ธุรกิจสีดำคือสาวจ้อยแหละ
เมื่อปลูกหมากสาลีสายผ้าเออปลูกซอยบ่ไปเมื่อ
เราตาน้ำ
ไปเมื่อปลูกสลีซอยไป
ป่ะ
ไป เก็บเครื่องฮะ
เก็บ
บ่ได้มาส่งไหนอยากมาละมาเองไหนกันพาเมื่อแหละ
อยากมาก็มีแต่เจ้าไปให้หานั่นไอ้นี่เพิ่นแล้วอยู่บ้านใหญ่
เอ่อ
แล่นมาหาแล้วฮู้บ่เฮือนนะ
บู
รถใหญ่แล้วเป็นอย่างว่าคืออัน ไทยแต่งเงียบเงียบว่าแล้วแล้วเปิดไฟบ่ มันอยู่ในจักรมันฮะเนมไปแตกมามามาอยู่ อ่าไปเมื่อป้าก่อนเด้อ
บ้านราม
แม่นำบ่ ฮะ
ไป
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 ไปกันที่เมื่อนำ
ไป
เออ เมื่อบ่ได้มาส่งไหน
อืม
เออ
มาส่ง
มาส่ง <laughs> หมากับแมวเห็นหาเห็นหมากับแมว สองตัวถือกันนะนี่ เออพอจะท่วงกับยาปั๊บได้เพิ่นกันเนาะโอ้ย ไปเด้อบ่มาใช้เด้อกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อโดยโดยสบายดีสบายดีบ่เมื่อนำกันบ่
กลับกันนั่นแหละจักหน่อย
จักหน่อยก่อนเนาะเด่นนอนก่อนบ่
แม่น
<laughs> เพื่อหาขวดท่านขวดเตาก่อนค่อยก็ได้เออเบิ่งเตาเบิ่งสวนก่อน
แม่ข้าวจังหน่อยแม่นแล้วจังหน่อยนี่ก็บ่รีมากบ่แล้วจังหน่อยแล้ว
เออ <laughs> ผู้เบิดดอกเนาะเจ้าเนาะโอ้ย อุตส่าห์ว่าสิเว้าให้ลับๆอยู่ เออโอ้เพิ่นออกรถใหม่บ่นั่นเจี้ยยังบ่ทันแกะ นั่งไงไปเนาะเดินทางเฮาก็ได้ อืม เบิ่งทั้งเฮือนทั้งหยังเพิ่นก็ใกล้แล้วพี่น้องเนาะทั้งพ่อสร้างก็ นั่งเศร้าเมื่อยเศร้าแค้นพี่น้องเอ้ย โพนเนาะโศกเชี่ยวเพิ่นไปแล้วโศกเชี่ยวโศกสหายเพิ่น อ่าถิ่มไว้แต่พ่อสร้างเนาะ อ่าตัว ใกล้แล้วพี่น้องเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วไปเด้อไปเด้อไผสิเมื่อนำเด้อ พี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยสืบขี้มูกขี้กากขี้กากอยู่ ขี่รถตากลมพี่น้องเอ้ย
ไปว่านอนซะ
ไผเงานอนกับเพื่อนขับรถบัดนี่ ครับเจ้าเงานอน
โอ้ โอ้ยเต็มหนาเลย
อ่าขี่รถจักรเอ่อบัดขี่รถใหญ่เจ้าคือให้เมียเจ้าขึ้นมาน้ำเหรอน้องสายฟ้าอ่าบัดขี่รถจักรให้เรามาน้ำเพิ่นว่าโอ้ยว่ะ รถใหญ่ก็มันรถเจ้าของว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
มีคนมาขี่รถใหญ่แกบอกเราที่
อืม บัดขี่รถจักรไปให้เรามานํเพิ่นว่าบัดขี่รถใหญ่ให้เรามานํโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันรถ สิเว้าจังใดล่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าหากำลังอาบน้ำให้มื้อเช้านี้พี่น้องเนาะกันนี่ <laughs> รถไกลทางบึนบัด บึนบั้นพี่น้องเนาะ อ่ะจะจับก่อนดูเนาะจักข้าวหนึงพี่น้องเอ้ย พอแก้วบ่ขึ้นมาเลยขี้เหงื่อเริ่มลายได้พี่น้องเนาะ กินน้ำมันนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โตโน่น้ำส้มสวรรค์ โอ้ ดื่มพี่น้องเอ้ยส่วงนอนวะ กินเอ็มโลเอ็มร้อยไปได้กินน้ำส้มแทน ว้า
เพราะมันสมโพธิ
แซ่บแซ่บ โรงงานเพิ่นอาจจะอยู่ในสวรรค์นี่พี่น้องเนาะแซ่บดี ถึงไหนก็อย่าลืมอันของโฆษณาเขาให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ว้าวพี่น้องเอ้ยกลับลงหากินข้าวกินน้ำแล้วก็ พูดละเนาะ แล้วเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยว่าสิฮอดจักโมงพี่น้องเอ้ยทั้งสาวจ้อยก็เห็นพอพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมิ่นมาหลายอยู่อยากให้ แวะเขาเยี่ยมเขายามเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าคือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยก็ คันสิแวะก็ย่านมันค่ำย่านบ่ทันได้เมื่อยทั่วชวนเพราะก็ขึ้นมาสวยแน่เนาะตอนแรกว่าสิออกมานำทีมงานพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางบ่แซนก็ไปเปลี่ยนล้อรถเนาะอ่าทางนั้นก็คือเว้าแหละ อ่ามีรถใหญ่ก็ค่าใช้จ่ายก็หลายแน่คือว่าแหละเนาะเปลี่ยนยางรถรอบนึงก็ เจ็ดห้าพันหกพันพี่น้องเอ้ยจังใด แพง ทางบ่ต้าก็มีเวียกเนาะมีเวียกอยู่น้ำเพื่อนน้ำซ่านแหละเพิ่นก็ได้ก็เลยบ่ได้ออกมาทางบ่เวียดก็เลยตัดสินใจขี่รจักรขึ้นมากับนางเอกสองคนพี่น้องเนาะ อ่าขออภัยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผู้บ่าวผู้สาวเอิ้นให้กันกระทึกเนาะ ไปซะพี่น้องไงเนาะมีแต่ว่าพุ่นละเนาะเดินทางก่อนไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะว่าเฮาสิไปทางใดต่อไปเนาะจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้ออ่าพอมีกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะเอาท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องเนาะ